หลายคนเขาอาจจะกังวลว่าแบบเฮ้ยมาเรียนที่นี่เนี่ยหนูเป็นอิสลามเนี่ยหนูจะต้องเรียนหมูไหมหนูต้องเรียนแอลกอฮอล์ไหม
โอ้ถ้าเป็นอิสลามเราก็แบบแจ้งอาจารย์ได้เลยว่าเราแบบเป็นอิสลามเนาะแล้วอาจารย์ก็จะเปลี่ยนวัตถุดิบให้เราทันทีเลยไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะใช่
อืม จริงๆเหมือนแบบถ้าแจ้งไว้ล่วงหน้าเขาก็จะ prepare แบบตามหลักฮาลาลเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคือแยกถาดแยกวัตถุดิบเลย
ที่ฟีฟ่าไปทานข้าวที่ไหนกันนะคะ
ถ้าเป็นพี่ก็ไปกินซีคอนค่ะ
อ่า
choice เยอะฉ่ำ
มีร้านไหนที่แบบมั่นใจเลยไหมว่าเป็นฮาลาลเดินเข้าไปได้เลยฉันไม่ต้องถามอะไรเลย
คอนมีหลายร้านนะคะก็คือ food court ชั้นสี่หรือว่าไม่ก็ food court ตรงท็อปส์ด้านล่างเนาะหรือที่ช่วงนี้ที่ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ชื่อร้านฟาตินชิ้นสะดุ้งมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อ๋อ อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงโซนเปิดใหม่ตรงโซนโลตัสอะค่ะช่วงนี้กำลังติดมากไปกินทุกวันเลยเพราะเขาเพิ่งเปิดใหม่
<laughs> ราคาเป็นไงบ้างอ่ะ
แล้วมันอร่อยมากราคาหกสิบห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ยใช่ไม่เกินร้อยใช่
เฮ้ยไม่เกินร้อยด้วย เมื่อก่อนเห็นได้ยินว่าหนูจะไปกินเนื้อแท้นี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็น choice ของข้างนอกวิไลเนาะแต่ข้างในวิไล
เรามีดีคอนเนอร์ค่ะซึ่งเราเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลย
อ่ามีอยู่มุมหนึ่งที่บอลมั่นใจเลยว่าไม่ว่าจะเป็นน้องอิสลามหรือว่าจะเป็นน้องที่เป็นแบบวีแกนนะฮะสามารถไปเลือกชิมได้เลยนะครับจะเป็นมุมของใช่
สลัด ครัวเย็นอ่าใช่ใช่ครัวเย็น
ก็คือจะเป็นสลัดบาร์รวมถึงมีพวกของแบบเอ่อแซนด์วิชเนาะ
มีแซนด์วิชมีเห็นมีไอศครีมมีสมูทตี้ด้วยชิมแล้วรีวิวด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไง
ได้เลย